อุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้นั้นจะตั้งอยู่ในพื้นที่ของอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ โดยอุทยานแห่งนี้ก็จะตั้งอยู่ติดริมถนนสายหลักที่ใช้เดินทางจากจังหวัดลำปางหรือจังหวัดพะเยาเพื่อเดินทางเข้าตัวเมืองเชียงใหม่ ดังนั้นสถานที่แห่งนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่ถ้าท่านกำลังมองหาลานกางเต็นท์บรรยากาศดีๆท่านก็ไม่ควรพลาดโอกาสที่จะได้กางเต็นท์นอนแบบสบายๆที่นี่สักคืน โดยลานกางเต็นท์ของที่นี่นั้นก็มีให้ท่านเลือกอยู่หลายจุด และลานที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือลานที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และนอกจากการกางเต็นท์บนลานหญ้าสีเขียวนุ่มๆแล้ว ท่านก็สามารถไปกางบนหาดทรายริมน้ำที่ให้ความรู้สึกเหมือนริมทะเล โดยลานกางเต็นท์ริมลำธารแบบนี้นั้นก็มีให้ท่านเลือกอยู่หลายจุด ดังนั้นก่อนที่ท่านจะปักสมอแบบเท่เสมอ ท่านก็ควรที่จะเดินสำรวจมุมที่ถูกใจ หรือสไตล์ที่ใช่สำหรับคุณ โดยการกางเต็นท์ริมลำธารแบบนี้นั้น มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย และสำหรับข้อดีก็คือท่านจะได้นอนฟังเสียงน้ำไหลแบบได้สัมผัสกับธรรมชาติอย่างใกล้ชิดทั้งคืน ส่วนข้อเสียนั้นก็คือ ท่านก็จะได้นอนฟังเสียงน้ำไหลแบบได้สัมผัสกับธรรมชาติอย่างใกล้ชิดทั้งคืนเหมือนกัน และเรื่องสำคัญที่ทุกท่านนั้นควรรู้ก็คือ ห้องอาบน้ำของที่นี่นั้น มีเครื่องทำน้ำอุ่นอยู่ด้วยนั่นเอง และสำหรับเรื่องกิจกรรมต่างๆที่ทางอุทยานแห่งนี้นั้น ได้ทำการจัดเตรียมเอาไว้ ก็จะมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติ สั้นๆที่ท่านสามารถเดินเพื่อชมวิวในมุมสูงของลานกางเต็นท์แห่งนี้ และกิจกรรมอย่างเช่นการลงเล่นน้ำรวมไปถึงพายเรือนั้นแน่นอนว่าท่านก็สามารถทำได้ และสำหรับเรื่องของร้านอาหารนั้น นอกจากที่ด้านหน้าจะมีร้านขายอาหารแบบตลาดนัดแผงลอยแล้ว ที่นี่ก็จะยังมีร้านขายอาหารสวัสดิการของทางอุทยานที่มีเมนูอาหารแบบหลากหลาย รวมไปถึงร้านกาแฟสดที่มีเมนูกาแฟเหมือนกับร้านของเอกชนให้ท่านเลือกดื่มได้ตามใจอีกด้วย